สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ มาไกลจากเชียงใหม่เลยค่ะ มาเรียนที่ Sister Makeup เพราะว่าที่นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะ เท่าที่ search มาค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาแต่งในลุคเจ้าสาวแบบจีนๆค่ะ เดี๋ยวยังไงรอดูนะคะ ดีใจมากที่ได้มาเรียน Sister Makeup ค่ะ คือคุณครูสอนรายละเอียดเยอะมากค่ะ วันนี้ก็คุณครูจอยก็มีการแนะนำว่าต้องเติมตรงไหนบ้างอะไรตรงไหนคือแนะนำได้ละเอียดมากค่ะ แต่งเสร็จแล้วนะคะกับลุคเจ้าสาวแบบจีนๆค่ะ วันนี้คิดว่าเป็นช่างแต่งหน้าเต็มตัวได้แล้วค่ะ กลับไปเชียงใหม่นี่ถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านแต่งหน้านี่เดี๋ยวจะดัดไว้หมดเลยค่ะ